สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูสิริวรรณยิ้มรักญาติค่ะ ซึ่งเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือเรื่องการสถาปนาอาณาจักรไทยใน EP ที่ 2 นะคะ ก็คือการสถาปนาอาณาจักรอยุธยานะคะ ซึ่งใน EP แรกหรือ EP ที่ 1 ของเราเนี่ย ถ้าใครได้ดูในคลิปที่แล้วนะคะ ก็จะเกี่ยวข้องกับอาณาจักรสุโขทัย เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้นะคะครูจะขอเกริ่นคร่าวๆก่อนนะคะว่าสุโขทัยอยุธยามันมีความเกี่ยวข้องกันยังไงนะคะ ใน EP ที่ 1 เราจะเห็นว่าสุโขทัยเนี่ยเคยเป็นอาณาจักรที่เจริญรุ่งเรืองมาก่อนนะคะ แต่หลังจากนั้นเนี่ยเมื่ออาณาจักรสุโขทัยเริ่มที่จะเสื่อมอำนาจลงนะคะ ก็ทำให้หัวเมืองนะคะพยายามที่จะเป็นอิสระมากขึ้นนะคะ รวมจนถึงกระทั่งเมืองอู่ทองด้วย ซึ่งเคยเป็นเมืองขึ้นนะคะของอาณาจักรสุโขทัยมาก่อน เป็นเมืองขึ้นเมืองหลวงแบบเมืองที่ใหญ่เลยแหละของอาณาจักรสุโขทัยนะคะ โดยคนที่เป็นผู้นำในตอนนั้นก็คือพระเจ้าอู่ทองนะคะ ก็รวบรวมกำลังพลนะคะ แล้วก็สถาปนาเป็นอาณาจักรอยุธยาขึ้นมานั่นเองค่ะ เดี๋ยวครูจะให้เราดูแผนที่คร่าวๆนะคะ ของอาณาจักรอยุธยา ก็จะเป็นแผนที่ทุกคนจะเห็นเมาส์ที่ครูขึ้นให้ใช่ไหมคะ ก็คืออาณาจักรอยุธยาจะมีอาณาเขตประมาณสีม่วงๆที่เราเห็น แต่อย่างที่คุณครูบอกนะคะว่าในแต่ละยุคแต่ละสมัยมันก็จะมีอาณาจักรที่กว้างแล้วก็แคบไม่เหมือนกัน แล้วแต่ว่าพระมหากษัตริย์พระองค์ไหนนะคะจะสามารถขยายอาณาเขตไปได้กว้างแค่ไหน อันนี้ครูให้เราดูคร่าวๆนะคะ คือแผนที่ของอาณาจักรอยุธยาสีม่วง สุโขทัยอยู่ตรงไหน สุโขทัยก็จะอยู่ด้านบนนั่นเองค่ะ อันนี้คืออาณาจักรอยุธยาสีม่วงนั่นเอง เรามาทำความรู้จักนะคะกับปฐมกษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยาก็คือสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 หรือพระเจ้าอู่ทองนะคะเป็นปฐมกษัตริย์หรือแปลว่ากษัตริย์คนแรกองค์แรกนะคะของอาณาจักรอยุธยานะคะนี่ ทรงสถาปนานะคะเมืองหลวงอยู่ที่บริเวณหนองสโหนนะคะหรือว่าบึงพระรามก็จะอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาอยู่บริเวณตรงไหนนะคะ เดี๋ยวสไลด์ต่อไปนะคะจะมีภาพขึ้นให้นักเรียนดูนะคะ และพระองค์นะคะก็เป็นคนวางรากฐานการปกครองแบบจตุสดมด้วยนะคะจตุสดมนะคะจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ได้เป็นการปกครองที่เป็นของประเทศไทยมาตั้งแต่ดั้งเดิมเลยนะคะเป็นการปกครองที่เรารับมาจากขอบอีกทีหนึ่งก็คืออาณาจักรข้างเคียงนะคะเอามาปรับใช้นะคะในอาณาจักรอยุธยาจตุแปลว่า4นะคะจตุสดมคือการปกครองที่เป็นเวียงวังคลังแล้วก็นานั่นเองค่ะ อันนี้คือแผนที่ของอาณาจักรอยุธยาเราจะเห็นนะคะว่าอันนี้คือ อาณาจักรอยุธยาทุกคนจะเห็นมีแม่น้ำทั้งหมด3สายนะคะก็คือแม่น้ำเจ้าพระยานะคะแม่น้ำลพบุรีแล้วก็แม่น้ำป่าสักทุกคนลองสังเกตนะคะ ว่าอาณาจักรอยุธยาเมื่อกี้ครูทิ้งไว้ว่าหนองสโหน่หรือบึงพระรามจะอยู่บริเวณตรงไหนจะอยู่บริเวณเมาส์ที่คุณครูจะขึ้นให้ดูนี่อยู่บริเวณตรงนี้นะคะก็คือที่ตั้งอาณาจักรอยุธยาในสมัยก่อนนะคะที่เป็นเมืองหลวงนะคะ อันนี้เรามาดูกันมีแม่น้ำสามสายไหลผ่านทุกคนลองสังเกตนะคะภาพที่ครูให้เนี่ยแทบจะชัดเจนเลยว่าอยุธยามีลักษณะคล้ายกับ ภูมิประเทศแบบไหน ทุกคนลองเห็นมีแม่น้ำล้อมรอบ ทุกในสมัยก่อนนะคะเขาจะเปรียบในหนังสือเรียนก็เหมือนกันเขาจะเขียนไปเลยว่าอยุธยามีลักษณะคล้ายกับ เกาะคล้ายกับเกาะยังไงเพราะว่ามันมีแม่น้ำล้อมรอบเลยเห็นไหมเกาะอยุธยาเมืองหลวงก็จะอยู่ในเกาะนี่แหละแล้วก็ถือว่าเป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญด้วยของอาณาจักรอยุธยานะคะต่อการป้องกันศัตรูนะคะป้องกันยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน ปัจจัยนะคะที่ส่งผลต่อการสถาปนาอาณาจักรอยุธยาก็คือแปลง่ายๆคือมีอะไรบ้างที่มันส่งเสริมให้มันเกิดอาณาจักรอยุธยาขึ้นมาแล้วก็ทำให้อยุธยาเนี่ยมันอยู่เป็นเวลานานถึง417 ปีเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันข้อที่1นะคะคือความอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การเพาะปลูกเพราะทุกคนจะเห็นนะคะว่าอยุธยาหรืออาณาจักรอยุธยาเนี่ยอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อ อะไรก็แล้วแต่ที่เราอยู่ใกล้แม่น้ำมีการตั้งถิ่นฐานอยู่บริเวณแม่น้ำมีน้ำที่มันสะดวกต่อการอุปโภคบริโภค มันก็จะทำให้พื้นที่นั้นเนี่ยมันอุดมสมบูรณ์สามารถที่จะปลูกข้าวได้ซึ่งข้าวเนี่ยในสมัยก่อนก็ถือเป็น ผลผลิตที่สำคัญนะคะแล้วก็ใช้ในการบริโภคด้วยอันนี้ข้อที่หนึ่งนะคะคือเหมาะสมต่อการเพาะปลูกนะคะเป็นอาหารหลักของคนไทยนั่นเอง2นะคะเมื่อมีแม่น้ำสำคัญหลายสายไหลผ่านในสมัยก่อนมันไม่ได้มีถนนคอนกรีตแบบในปัจจุบันถูกต้องไหมคะมันก็เลยทำให้แม่น้ำเนี่ยกลายเป็นเส้นทางในการคมนาคมที่สำคัญเพราะสมัยก่อนยังไม่มีสนามบินสุวรรณภูมิแบบในปัจจุบันถูกต้องไหมคะนักเรียนเราก็จะใช้การขนส่งทางเรือนะคะมีทั้งทางบกแล้วก็ทางเรือนะคะมีการติดต่อค้าขายกับต่างชาตินะคะนี่เป็นปัจจัยสำคัญเหมือนกันนะคะ ข้อที่3นะคะเรื่องของยุทธศาสตร์นะคะยุทธศาสตร์เกี่ยวกับการปกป้องนะคะหรือป้องกันบ้านเมืองนะคะซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยมันก็มีสงครามหลายต่อหลายครั้งนะคะแต่ทำไมอยุธยาถึงอยู่ได้ถึง417 ปีก็เพราะว่ามันมีภูมิศาสตร์ที่มีลักษณะเหมือนเกาะมันมีแม่น้ำล้อมรอบทุกคนลองคิดภาพตามนะเมื่อมันมีแม่น้ำล้อมรอบเวลาข้าศึกหรือศัตรูจะเข้ามา ในบ้านของเราอะแต่บ้านของเราเต็มไปด้วยแม่น้ำล้อมรอบเลยกว่าเขาจะเข้ามาได้เนี่ยเขาก็ต้องว่ายเลยค่ะมันก็จะทำให้เหนื่อยอะรู้สึกแบบ มันยากจังเลยที่จะทำลายเมืองนี้นั่นเองประมาณนี้คือความเหมาะสมด้านยุทธศาสตร์ เนื่องจากลักษณะของอยุธยาที่มีลักษณะเหมือนเกาะศัตรูก็ไม่กล้าเข้ามาหรือเข้ามาก็จะลำบากประมาณนี้ค่ะ ข้อที่ 3สำหรับวันนี้นะคะ เรื่องของการสถาปนาอาณาจักรอยุธยาก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ